ถ้าเราอยากจะลดไขมัน อยากจะลดน้ำหนักเนี่ยเราต้องกินแคลอรี่เท่าไหร่ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพัดอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยพัดจะพาทุกคนมาเข้าสู่ part การคำนวณค่ะ ถ้าเราอยากจะลดไขมัน อยากจะลดน้ำหนักเนี่ยเราต้องกินแคลอรี่เท่าไหร่ เราต้องกินสัดส่วนสารอาหารอย่างไรบ้างคลิปนี้นะคะ มีคำตอบให้ทุกคนแน่นอนค่ะ และเหมือนเดิมเลยค่ะ ใครที่อยากได้โปรแกรมออกกำลังกายฟรีไปเล่นตามแบบง่ายๆนะคะ กติกาง่ายมากๆ เพียงแค่คุณคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ กดไลค์คลิปนี้ กด subscribe ช่องนี้ แคปหลักฐานว่าคุณทำครบทั้ง 3 อย่างแล้ว ส่งไปให้ที่แอดมินทาง LINE แอดของเราก็รับโปรแกรมออกกำลังกายฟรีไปเล่นตามที่บ้านแบบง่ายๆได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มองหาโปรตีนพืชรสชาติทานง่ายตอนนี้นะคะดูเธอของเรามีด้วยกันถึง 2 ซีรีส์แล้วค่ะ ซีรีส์แรกนะคะเป็นซีรีส์ Plant Protein รวมโปรตีนพืชถึง 5 ชนิดไว้ในสกู๊ปเดียว รสชาติทานง่ายแต่ละสูตรเนี่ยนะคะ จะมีสารสกัดบำรุงร่างกายที่แตกต่างกัน และอีกซีรีส์หนึ่งค่ะบอกเลยว่าน้องใหม่ของเรามาแรงมากๆ ใครนะคะที่แพ้ทั้งแลคโตสที่แพ้ทั้งถั่วเหลืองสามารถกินซีรีส์ Pea Protein ของเราได้เลย ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่สาวๆ PCOS คุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่ให้นมบุตรผู้สูงอายุนะคะ หรือแม้แต่น้องๆวัยรุ่นเนี่ยก็สามารถทานได้ จะเอาไปผสมกับโยเกิร์ตจะทำเป็น overnight oat หรือว่ากินกับผลไม้นะคะแทนซีเรียลตอนเช้านี่คือแบบได้ประโยชน์เต็มๆ ใครสนใจนะคะ ทักไปถามโปรโมชั่นทางไลน์แอดได้เลยค่ะหนึ่งในคำถามนะคะที่พัดได้รับเยอะมากจากทั้งลูกเทรนของพัดเอง หรือว่าจาก follower ของพัดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องว่าระหว่างการนับสารอาหารกับการนับแคลอรี่เนี่ยจริงๆ เราควรจะนับอะไรมากกว่ากัน จริง ๆ แล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเลือกเลยด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าเราทำทุกอย่างอย่างถูกต้องเนี่ยเราจะเห็นความเชื่อมโยงว่าไอการนับสารอาหารกับการนับแคลอรี่เนี่ยนะคะ มันก็คือสิ่งเดียวกัน สารอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนหรือว่าไขมันเขาก็จะให้แคลอรี่ แต่ว่าแคลอรี่ของแต่ละสารอาหารเนี่ยก็จะมีตัวเลขที่มันแตกต่างกัน แคลอรี่ทุกอย่างที่เราได้รับในแต่ละวันเนี่ยก็มาจากสารอาหารที่เรากินเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อไหร่ที่คุณนับสารอาหาร มันก็เหมือนกับว่าคุณนับแคลอรี่ไปโดยปริยาย ถ้าเกิดว่าอยากให้พัดตอบแบบเร็วๆเนี่ยพัดก็คงจะตอบว่านับสารอาหารดีกว่า เพราะว่ามันครอบคลุมนะคะไปหมดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในกรณีที่คุณสนใจแต่แคลอรี่ โดยไม่สนใจเลยว่าแคลอรี่ที่คุณได้นั้นมาจากสารอาหารอะไรบ้าง ต่อให้กินแคลอรี่เท่ากันก็จริง แต่ว่าคุณกินคาร์โบไฮเดรตสูง ไขมันสูง โปรตีนต่ำ ก็อาจจะทำให้คุณนะคะมีโอกาสสูญเสียมวลกล้ามเนื้อได้มากขณะที่ลดไขมัน ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะมันคือเคสจริงที่เคยเกิดขึ้นกับพัดไปแล้วตอนที่พัดลดน้ำหนักแรกๆ ช่วงนั้นนะคะ คือพัดแบบโฟกัสแค่แคลอรี่ไม่สนใจเลยว่าตัวเองจะได้โปรตีนเพียงพอไหม สุดท้ายจบลงที่หุ่นปลายทางของพัดเป็น skinny fat เพราะฉะนั้นถ้าใครเคยผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นมาแล้ว แล้วมีการ up โปรตีนขึ้นมา คุณจะรู้ได้เลยว่าหุ่นของคุณและคุณภาพชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ มันดีกว่ามากๆตอนที่คุณกินโปรตีนเพียงพอแล้ว ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ พัดว่าทุกคนคงจะเข้าใจแล้วแหละว่า เวลาที่เราจะเข้าสู่ part การคำนวณเนี่ยนะคะ เราไม่ได้แค่ว่าคำนวณว่าเรากินเท่าไหร่ แต่มันเป็นการคำนวณเพื่อที่เราจะหาว่า เราจะกินอะไรเท่าไหร่ ทีนี้step ในการคำนวณเพื่อที่เราจะได้ว่าเราต้องกินอะไรเท่าไหร่เนี่ยนะคะ มันจะแบ่งออกเป็น 2 part เราต้องเริ่มจากการคำนวณที่แคลอรี่ก่อนว่าเราต้องกินแคลอรี่ต่อวันเท่าไหร่ หลังจากนั้นค่ะเราจะ convert นะคะ แปลงไอหน่วยแคลอรี่นั่นแหละ ให้ไปเป็นสารอาหารต่างๆ ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ถ้าทุกคนรู้สึกว่าการคำนวณเนี่ยมันไม่ใช่ทางของฉัน ฉันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าปวดหัว อยากจะให้มีคนมาคำนวณให้ พร้อมทั้งคำแนะนำที่สามารถเอาไปปรับใช้ได้จริง ก็สามารถลงคอร์สได้เลย ตอนนี้นะคะพัดมีคอร์สที่หลากหลายมากๆ มีตั้งแต่คอร์สราคา 990 นะคะ เป็นคอร์สที่เราทำเฉพาะแผน เอาข้อมูลของคุณเนี่ยแหละค่ะมาทำแผนต่างๆ คุณจะได้รับแผนแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เลย เหมาะสำหรับคนที่คิดว่าโอ้โห ฉันสามารถทำเองได้ ขอแค่มีแผนดีๆ สักแผน พร้อมกับคำแนะนำในการปรับใช้ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ ก็สามารถที่จะทำตามเองได้โดยที่แบบไม่ต้องมีใครมาคอยควบคุม หรือว่าไม่ต้องมีใครมาวุ่นวาย แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้การดูแลแบบพรีเมียม มีโค้ชคอย standby ตลอด ดูแลให้ทั้งเรื่องของแผนตั้งแต่เริ่มต้น การปรับการใช้แผน รวมไปถึงการออกกำลังกายต่างๆ แล้วก็มีคอร์สพรีเมียมนะคะที่เรียกได้ว่าแทบจะจับมือทำใครสนใจนะคะ สามารถทักไปที่ Line Official ของเราได้ ปรึกษาฟรีก่อนเริ่มคอร์สไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องของการคำนวณเนี่ยนะคะพัดอยากให้ทุกคนรู้จักศัพท์ 2 ตัวนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้กันยาวๆเลยก็คือ BMR และ TDEE BMR ย่อมาจาก Basal Metabolic Rate หรือว่าอัตราการเผาผลาญขั้นพื้นฐานของร่างกายเรา คือหมายความว่าต่อให้คุณนอนนิ่ง ๆ ไม่ทำอะไรไม่ขยับตัวเลยนะคะ ร่างกายเราก็ยังจะต้องใช้ค่าพลังงานแคลอรี่นั้นเพื่อดำรงชีวิตอยู่ ในขณะเดียวกันค่ะ TDEE หรือว่า Total Daily Energy Expenditure คือค่าพลังงานทั้งหมดที่เราใช้จริง ๆ รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ ที่เราทำในระหว่างวัน ซึ่งกิจกรรมนั้นนะคะ ก็มีตั้งแต่การที่เราเดิน การที่เรากิน การที่เราออกกำลังกาย การที่เราขยับร่างกายของเราต่างๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราคำนวณค่าแคลอรี่2ค่านี้ออกมาแล้วเนี่ย ตาม sense เลยนะคะทุกคน BMR จะต้องน้อยกว่า TDEE อยู่แล้ว หลักการที่เราจะกินเพื่อเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะ มันก็มีอยู่ด้วยกัน 3 หลักการ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลดไขมันอยากจะกินให้หุ่นของคุณ lean ขึ้น ค่าแคลอรี่ที่คุณควรจะกินค่ะ มันจะอยู่ระหว่างค่า BMR แต่น้อยกว่าค่า TDEE ในขณะที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างอะไรของคุณแล้ว คุณอยากที่จะมีหุ่นแบบนี้ คุณต้องกินสิ่งที่เรียกว่า calorie maintenance คือการกินเท่ากับ TDEE หุ่นของคุณนะคะ ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงไขมันก็จะไม่ลดแต่ในขณะเดียวกันไขมันก็จะไม่เพิ่ม ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าคุณมีเป้าหมายในการจะกินให้ตัวใหญ่ขึ้น สิ่งที่คุณต้องทำคือการกิน calorie surplus หรือการกินมากกว่าค่า TDEE ร่างกายนะคะก็จะเอาพลังงานส่วนเกินตรงนั้นแหละไปสร้าง ซึ่งอาจจะสะสมเป็นไขมันเพิ่มขึ้น หรือว่าอาจจะไปสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณมีการเล่นเวทอย่างต่อเนื่อง ทีนี้ค่ะในการคำนวณ BMR และ TDEE เนี่ยนะคะ มันมีสมการอยู่ทุกคน เราจะต้องใส่ค่าข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศ อายุ น้ำหนัก ส่วนสูง คุณใส่สี่ค่านี้ค่ะในการที่จะคำนวณนะคะ BMR แต่ถ้าเป็น TDEE เนี่ยนะคะ คุณจะต้องกรอกนะคะเรื่องของ level activity ลงไปด้วย ซึ่งสมการเนี่ยมันยืดยาวมากทุกคนพัชจะบอกว่าให้ทุกคนนะคะไปเข้าเว็บไซต์ แล้วแค่กรอกข้อมูลลงไป คุณก็จะได้ค่า TDEE ออกมาแบบที่ไม่ต้องปวดหัวสมองมาก เว็บไซต์ที่พัดพูดถึงนะคะ มีชื่อว่า tdecalculator.net เมื่อเราเข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะคะ อย่างที่พัดบอกเลยทุกคนเราแค่กรอกข้อมูลส่วนตัวของเราลงไป ทีนี้ค่ะสิ่งที่พัดอยากให้ทุกคนนะคะ ระวังไว้นิดนึงคือตอนที่เรากรอก activity level ของเรา คือจุดนี้เป็นจุดที่โค้ชหลายคนนะคะ เห็นตรงกันเลยว่ามันอาจจะทำให้การคำนวณ TDEE เนี่ยมันคลาดเคลื่อนไปมากๆ เพราะว่าในการกรอก activity level ของเราเนี่ยนะคะ เขาจะนับตามแบบระดับความเข้มข้นเนาะ แล้วเขาก็จะวงเล็บไว้ข้างหลังว่าอ่ะระดับนี้ถ้าเป็น moderate คือการที่ออกกำลังกาย 3-5 วันต่อสัปดาห์ ซึ่ง range มันก็ค่อนข้างกว้างเนาะ 3-5 วัน และถ้าเรามาดูในความเป็นจริงเนี่ยนะคะ ไอความเข้มข้นที่ทุกคนบอกว่าไปออกกำลังกาย 3 วันบ้าง 5 วันบ้าง มันอาจจะไม่ได้เข้มข้นมากถึงขนาดที่จะใช้เลเวลนี้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครออกกำลังกายไม่ได้หนักมาก ไม่ได้เป็นนักกีฬาออก session หนึ่งคือเกือบตุย การที่เรากรอก activity นะคะเป็น light exercise เนี่ยนะ ก็อาจจะใกล้เคียงกับ TDEE จริง ๆ ของเรามากกว่า อีกช่องนึงค่ะเป็นช่องที่เราจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้นะคะ สังเกตว่าเขาวงเล็บไว้ว่าเป็น optional คือตัว body fat การที่คุณกรอกเปอร์เซ็นต์ body fat ลงไปหรือไม่นะคะ มันมีผลต่อการเลือกสมการในการที่จะใช้ในการคำนวณ ถ้าเกิดว่าคุณกรอกเขาก็จะเลือกสมการหนึ่งถ้าคุณไม่กรอกเขาก็จะเลือกอีกสมการหนึ่งประเด็นก็คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่มี body fat เยอะมากๆเนี่ยนะคะ สมการไหนที่เว็บไซต์เขาเลือกให้เนี่ยคำนวณออกมาแล้วมันไม่ได้มีความแตกต่างกันขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มี body fat เยอะ อย่างในกรณีของผู้หญิงเนี่ยก็คือมากกว่า 30%ขึ้นไป หรือในกรณีของผู้ชายค่ะมากกว่า 25%ขึ้นไป ก็จะมีผลทำให้ TDEE ที่เราคำนวณมาเนี่ยนะคะ จาก 2 สมการมีความแตกต่างกัน ซึ่งอาจจะแตกต่างกันมากสุดได้เกือบเกือบ200 แคลเลยก็มี ทุกคนจำเรื่อง deficit maintenance surplus ที่พัดพูดไปก่อนหน้านี้ได้ไหมคะ อันนี้แหละค่ะเราจะต้องเอาข้อมูลตรงนี้มาตัดสินใจอีกทีนึงว่าเราจะกินแคลอรี่เท่าไหร่ ตอนนี้เรามีค่า TDEE อยู่แล้ว ซึ่งในกรณีของพัดนะคะ คือพัดคำนวณออกมาได้ประมาณ 1,800 ถ้าเกิดว่าพัดต้องการให้หุ่นของพัดไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยพัดก็กินที่ 1,800 เท่าที่โปรแกรมคำนวณออกมาเป็นอันจบ สมมุติว่าตอนนี้นะคะ พัดอยากจะทำให้ตัวของพัด lean ขึ้น พัดเลือกที่จะกินต่ำกว่า 1,800 คำถามก็คือแล้วมันเท่าไหร่ล่ะคำตอบก็คือเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ที่ไม่ต่ำกว่า BMR เว็บไซต์นี้นะคะไม่ได้คำนวณ BMR มาให้ เราก็ต้องไปหานะคะ BMR ของเรา ซึ่งอย่างในกรณีของพัดนะคะ พัดเข้าไปที่เว็บไซต์ calculator.net ตัวที่เป็นเครื่องมือคำนวณ BMR ผลลัพธ์ก็คือพัดกรอกข้อมูลค่ะ แล้วพัดได้ค่า BMR ของพัดประมาณ 1,300 เพราะฉะนั้นเนี่ยพัดดูแล้วว่าถ้าพัดอยากจะ lean ไขมันเนี่ยพัดจะต้องกิน range นะคะอยู่ระหว่าง 1,300 แต่ว่าไม่เกิน 1,800 ขอยกตัวอย่างเคสกรณีของตัวพัดเองนะคะ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพ เมื่อกี้เราคำนวณนะคะ TDEE มาได้ 1,800 BMR ประมาณ 1,300 เพราะฉะนั้นเนี่ยพัดจะขอเลือกกินเป็นที่ 1,600 คือ deficit มาแค่ 200 ไม่ต้องเยอะมาก ทีนี้ค่ะย้อนกลับไปในเว็บไซต์ TDEE Calculator เว็บไซต์แรกที่เราเริ่มต้นการคำนวณ TDEE เนี่ยนะคะ ถ้าทุกคนเลื่อนลงมาอีกนิดนึงเนี่ยทุกคนจะเห็นแล้วว่าเว็บไซต์เขาแอบคำนวณนะคะ เรื่องของ macronutrient ให้เราไว้แล้ว คือเว็บไซต์เนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเราอยากจะมีรูปร่างแบบไหนนะคะ เขาก็คำนวณทั้ง 3 เคสมาให้ ไม่ว่าจะเป็นเคส maintenance รูปร่างไม่เปลี่ยนแปลง เคส cutting นะคะ หรือว่าเคส calorie deficit นะคะสำหรับคนที่อยากลดไขมัน เคส bulking นะคะ หรือว่าคนที่อยากจะเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ หรือว่าทำให้ตัวเองดูใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายไหนนะคะ คือเขาคิดไว้ให้หมดแล้ว ในเว็บไซต์นี้เขาก็ทำแบบที่พัดบอกเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลดไขมันแน่นอนว่าคุณจะต้องลดแคลอรี่ลงมา กินให้น้อยกว่า TDEE ซึ่งเขาเลือก range ให้คุณไว้แล้วก็คือ 500 แคล ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าการ cut ไปที่ 500 แคล หรือในกรณีของพัดนะคะ คือต้องไปกินที่ 1,300 ไม่ได้น้อยเกินไป พัดก็สามารถ follow นะคะ macronutrient ตามเว็บไซต์นี้ได้ แต่อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ตัวเลขที่โชว์อยู่บนหน้าจอเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ 3 ตัวเลข แต่มันมีถึง 9 ตัวเลข คือเขาคำนวณมาให้เราถึง 3 แบบ สิ่งที่แตกต่างของ 3 แบบนี้นะคะ คือเรื่องของ macro distribution ทุกคนจะเห็นตัวเลขในวงเล็บนะคะ ที่เป็น 30ทับ35ทับ35 อะไรก็แล้วแต่นั่นแหละ ตัวเลขนั้นนะคะบ่งบอกถึงเปอร์เซ็นต์ของสารอาหารที่คุณจะได้รับต่อวัน ในเว็บไซต์นี้นะคะเขาทำมาให้ถึง 3 แบบคือ moderate carb lower carb แล้วก็ higher carb ซึ่งบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะทำ macro distribution นะคะ ที่สัดส่วนใดก็แล้วแต่ ไม่ได้มีถูกผิดตายตัว มันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเรา เป้าหมายของเรา โปรแกรมโดยภาพรวมของเรา คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่คิดว่าออกกำลังกายหนัก อยากเล่น weight เยอะๆ อยากสร้างกล้ามเนื้อให้มันเห็นชัดๆ คุณอาจจะต้องเลือก higher carb แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า โอ้โห ฉันกิน carb เยอะขนาดนั้นไม่ไหว ฉันไม่ได้ชอบ carb ขนาดนั้น แต่ว่าฉันอยากลดไขมัน คุณก็อาจจะเลือกที่ lower carb ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าคุณยังเลือกอะไรไม่ได้ คุณอาจจะมาเริ่มต้นที่ moderate carb คือการกิน carb ปานกลางก็ไม่ใช่เรื่องผิด ทีนี้ค่ะอย่างที่พัดเล่าให้ฟังเว็บไซต์นี้เนี่ยนะคะเขาจับเราไปทำ calorie deficit ที่ 500 กิโลแคลซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้อยากจะ deficit เยอะขนาดนั้นนะคะ อย่างพัดเนี่ยพัดอยากทำที่ 1,600 ก็พอ พัดก็เลยจะขอเอาตัวเลขนี้นะคะ มาคำนวณต่อข้างนอก สมมุติว่าพัดเลือกแล้วนะคะว่าพัดจะกิน moderate carb คือกิน carb ปานกลาง เปอร์เซ็นต์ที่พัดจะกินนะคะ ก็คือโปรตีน 30% carb 35% fat 35% พัดก็จะเอาตัวเปอร์เซ็นต์นี้แหละค่ะไปคูณกับตัวแคลอรี่ที่พัดเลือกเอาไว้แล้ว วิธีการคูณนะคะ เราก็จะเอาเลขเปอร์เซ็นต์ที่เราพูดไปแล้วเมื่อกี้แหละไอ้ 30% 35%แล้วก็ 35%เนี่ยไปคูณกับตัวแคลอรี่ที่เราเลือกเอาไว้แล้ว ในกรณีนี้ก็คือ 1,600 เอา 30 ไปคูณกับ 1,600 หารด้วย 100 ก็จะได้ตัวเลขนะคะ ของโปรตีนที่เราจะต้องกินต่อวันในหน่วยแคลอรี่ ย้ำอีกครั้งนะคะว่าเป็นหน่วยแคลอรี่ เราทำแบบนี้ค่ะกับทั้ง 2 อันที่เหลือก็คือ fat แล้วก็คาร์โบไฮเดรตทีนี้ค่ะตัวเลขในขั้นตอนนี้เนี่ยมันยังใช้ไม่ได้จริงๆในชีวิตประจำวันทุกคนเราต้องไปแปลงนะคะเป็นหน่วยกรัมก่อนจำได้ไหมคะว่าที่พัดบอกว่าสารอาหารแต่ละประเภทนะคะให้แคลอรี่ที่ไม่เท่ากันโปรตีน 1 กรัมเนี่ยให้แคลอรี่อยู่ที่ 4 กิโลแคลอรี่เช่นเดียวกันกับคาร์โบไฮเดรตค่ะคาร์โบไฮเดรต1 กรัมให้พลังงานนะคะอยู่ที่ 4 กิโลแคลอรี่แต่ถ้าเป็น fat ค่ะ fat 1 กรัมเนี่ยนะคะให้พลังงานอยู่ที่ 9 กิโลแคลอรี่เอาตัวเลขพวกนี้แหละค่ะไปหารตัวกิโลแคลถ้าเกิดว่าเป็นโปรตีนนะคะเราจับเลขแคลตัวนี้เนี่ยมาหารด้วย 4 ก็จะได้นะคะจำนวนโปรตีนที่เราควรกินต่อวันในหน่วยกรัมในขณะเดียวกันค่ะถ้าเป็น fat เราจะหารด้วย 9 ถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตเราจะหารด้วย 4 คำนวณออกมาค่ะเราก็จะได้ผลลัพธ์นะคะที่เราสามารถนำไปใช้ได้จริงแล้วทุกคนใน part ของการคำนวณนะคะจบที่ตรงนี้เลยทุกคนเราได้ตัวเลขนะคะที่เราสามารถนำไปใช้ได้แล้วแต่ข้อควรระวังหลังจากนี้ค่ะคือเรื่องของการนำไปใช้งานจริงคือเวลาที่เราดูนะคะเรื่องน้ำหนักของอาหารเนี่ยมันไม่เท่ากับน้ำหนักของสารอาหารนะคะยกตัวอย่างเช่นอกไก่100 กรัมไม่ได้หมายความว่ามีโปรตีนนะคะ100 กรัมอกไก่100 กรัมเนี่ยมีโปรตีนเท่ากับ 31 กรัมดังนั้นในการนำไปใช้งานจริงนะคะเราต้องมีความเข้าใจเรื่องนี้ด้วยเราจะได้ทั้งคำนวณถูกนะคะแล้วก็กินให้มันถูกนั่นหมายความว่านอกจากคุณจะคำนวณได้ถูกต้องแล้วนะคะคุณต้องมีความรู้เป็น database ของตัวคุณเองด้วยว่าอาหารแต่ละประเภทน้ำหนักเท่านี้ให้สารอาหารอะไรเท่าไหร่ซึ่งในคอร์สของพัดนะคะเพื่อลดความยุ่งยากตรงนี้เนี่ยนอกจากพัดจะคำนวณให้แล้วนะคะพัดยังมีสูตรแปลงนะคะให้ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้จริงคุณต้องกินข้าวกี่ทัพพีคุณต้องกินอกไก่กี่ชิ้นคุณต้องกินน้ำมันกี่ช้อนรวมไปถึงอาหารอื่นๆด้วยนะคะทำเพิ่มเติมเพื่อที่จะทำให้เราสะดวกในการใช้งานทีนี้ค่ะทุกคนก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมบนโลกใบนี้นะคะถึงต้องมีโปรตีนเสริมเพราะว่าการจะกินโปรตีนให้ถึงเนี่ยนะคะมันไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนจะทำได้คือใครทำได้เนี่ยพัดยินดีด้วยนะคะแต่ว่าพัดเข้าใจกรณีของคนที่กินไม่ได้จริงๆอย่างพัดอย่างเงี้ยพัดรู้สึกว่าถ้าพัดต้องฝืนกินอกไก่ตามที่พัดคำนวณซึ่งต่อวันเนี่ยมันคือประมาณ7ชิ้น7ชิ้นอกไก่ที่อยู่ในตามร้านสะดวกซื้อซึ่งเอาจริงๆมันค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับไลฟ์สไตล์ของพัดที่จะต้องไปกินอกไก่ประมาณ7ชิ้นต่อวันเพราะฉะนั้นพวกโปรตีนเสริมต่างๆนะคะก็เลยเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกที่จะช่วยทำให้นะคะคุณไปถึง goal ในการกินโปรตีนได้ง่ายขึ้นซึ่งการเลือกกินโปรตีนเสริมนะคะอันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยคือถ้าใครกินแลคโตสได้ถ้าใครรู้สึกว่าชอบรสชาติของนมชอบเวย์นะคะคุณสามารถเลือกกินโปรตีนเสริมที่เป็นเวย์ได้แต่ถ้าใครนะคะรู้สึกว่าตัวเองแพ้แลคโตสนะคะคุณก็สามารถเลือกเป็นโปรตีนพืชได้และยิ่งไปกว่านั้นพืชแต่ละประเภทนะคะก็มีการตอบสนองนะคะของร่างกายที่ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นคนประเภทไหนนะคะบางคนกินถั่วเหลืองได้การกินถั่วเหลืองก็ดีนะคะเพราะว่าถั่วเหลืองก็ถือว่าเป็นแหล่งโปรตีนพืชที่คุณภาพสูงในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณอาจจะกังวลเรื่องของ PCOS นะคะหรือคุณเป็นคนที่แพ้ถั่วเหลืองคือกินแบบพวกถั่วเหลืองไม่ได้อยู่แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องฝืนกินนะคะมันก็ยังมีโปรตีนพืชคุณภาพสูงอื่นๆอย่างเช่น pea protein นะคะเป็น option ให้คุณเลือกจริงๆเรื่องของการคำนวณเนี่ยพัดทิ้งท้ายไว้ให้นิดนึงว่ายังมีอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เราสามารถคำนวณได้คือการที่เราเลือกมาเลยว่าเราจะกินสารอาหารเนี้ยเท่าไหร่ต่อน้ำหนักตัวซึ่งในคลิปนี้นะคะพัดยังไม่ได้พูดถึงการคำนวณแบบนั้นเพราะว่าคลิปมันอาจจะยาวเกินไป ใครอยากให้พัดเล่านะคะ เรื่องวิธีการคำนวณแบบนั้นเนี่ยก็คอมเมนต์มาค่ะ ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจหลายคนนะคะ พัดอาจจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งมาสอนเพิ่มเติมค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็การรับชมคลิปวิดีโอนะคะ ใครอยากให้พัดทำเรื่องอะไรอีกสามารถคอมเมนต์มาได้เลยทุกคน แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย